ครับเคสนี้นะครับอายุประมาณ 70 กว่าก็ให้ประวัติว่า 2 เดือนที่ผ่านมา ล้มนะครับแล้วก็หัวไหล่เนี่ยไปกระแทกกับของแข็ง นับจากนั้นก็ปวดมาตลอดเลยนะครับแต่พี่เขารู้สึกว่ายกหัวไหล่ไม่ขึ้น จริงๆเวลาที่หมอตรวจเนี่ยหัวไหล่ก็ยกได้ดีแหละนะครับแต่ว่ามันตึงๆขัดๆแค่นั้นเอง ก็ เลยหันมาสนใจเรื่องของการหดเกร็งของกล้ามเนื้อหดรั้งนะครับ มัดที่หมอคลำได้นะครับจริงๆแล้วที่มันจะเป็นไปได้มากที่สุดที่ทำให้มีผลกับ การ ติดหรือไม่ติดของหัวไหล่เนี่ยมัดที่ยอดนิยมก็คือมัดนี้นะครับ มัดตรงสะบักตรงนี้ที่หมอวาดให้ดูนะครับ แล้วก็อีกมัดหนึ่งก็จะเป็นมัดที่ บริเวณตรงบริเวณนี้นะครับรูปเหมือนกับขนมทองหยอดมัดหนึ่ง แล้วก็อาจจะมีมัดที่อยู่ตรงบ่าตรงนี้นะครับหรือมัดปีกตรงนี้ที่เราเล่นกล้ามกันนะครับแต่ทั้งหมดเนี่ยคลำดูแล้วเนี่ยมันจะมีจุดที่มันมี การเกร็งเนี่ยก็คือมัดของกล้ามเนื้อมัดนี้มากกว่านะครับ นี้วิธีการก็ว่าเป็นเพราะมันเป็นมา2 เดือนนะครับการใช้ยานี่ก็คงไม่ได้ทำให้มัน มีการคลายตัวของกล้ามเนื้อนักนะครับจริงๆชาวบ้านเขาเรียกว่าสะบักจมนะจริงๆมันคือกล้ามเนื้อพังผืดหดรั้งวิธีการรักษาตอนนี้ก็คือที่เลือกทำคือการใช้เข็มนะครับเข็ม เราใช้เข็มฝังเข็มเนี่ยมาช่วยในการ ปักให้มันคลายนะครับเวลาที่ปักไปแล้วเนี่ยถ้าโดนจุดที่มันมีปัญหาการหดรั้งปุ๊บเนี่ย ก็จะมีการกระตุกของกล้ามเนื้อได้เห็นชัดๆนะครับอันนี้หมอลงไป หลายจุดก็เลยไม่เห็นมีการกระตุกเท่าไหร่นักนะครับ การรักษาด้วยวิธีการใช้เข็ม อะไรก็ได้นะครับแหลมๆเนี่ยจิ้มเข้าไปเนี่ยเพื่อมีการคลายของ การรักษาชนิดนี้เพื่อมีการคลายของกล้ามเนื้อพังผืดที่มันหดรั้งเนี่ย เราจะเรียกว่า dry needling นะครับ dry ที่แปลว่าแห้ง needling ก็มาจาก needle นะครับการใช้เข็มปักโดยที่ไม่มียานั่นเองนะครับ ร่วมด้วยกับการหลังจากนี้ก็อาจจะประคบเย็นนะครับแล้วก็การยืดกล้ามเนื้อเป็นหลักเลยนะครับยืดเพราะว่ามันเกิดการหดรั้งและไม่คลายแล้วก็มีการยืดออกไปนะครับก็อาจจะมีอาการตื้อๆตึงๆบ้างสักวัน2วันหลังจากนั้นนะครับ แล้วก็ใช้ยาแก้ปวดธรรมดาตามที่เรา ปวดนะถ้าปวดไม่มากก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้นะครับทีนี้ยาตัวอื่นนะบางทีเราก็อาจจะพิจารณาให้ยา คลายกังวลก่อนนอนก็กินแล้วก็จะสบายขึ้นในเวลากลางคืน เติมวิตามิน บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไปตาม ที่เรารักษาโรคนี้มันก็เป็นโรคยอดนิยมนะครับอาจจะเป็นได้หลายๆส่วนของกล้ามร่างกายเราไม่ว่าจะเป็นสะบักนะครับบ่าต้นคอแขนนะครับแล้วก็เอวนะครับหรือว่าบริเวณสะโพกขาน่องอะไรเนี่ยเป็นได้หมดทุกอย่างเป็นโรคยอดนิยมนะครับบางคนก็เรื้อรังเป็นได้หลายๆปีแต่ยืนยันว่าไม่อันตรายเพียงแต่ว่าแค่จะบั่นทอนสุขภาพของเราแค่นั้นเองนะครับ